ข่าวออกก่อนหน้านี้ว่าวันนี้พยานทุกปากเลื่อนนะวันที่1 2เลื่อนแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็พูดต่อๆกันไปนะ คือตรงนี้มันก็ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าข้อเท็จจริงที่เราไปฟังมาแล้วก็มาลง
อยู่กันมาแบบว่าตากแดดตากลมนะตั้งแต่เช้ายันค่ำ4 โมงทุกวันเลย
สืบพยานที่เป็นเด็กนะครับ3ปากวันนี้3 ปาก
ใครบังยาย
ใครบัง
มีเช้าปากหนึ่ง บ่าย 2ปาก
ใครบัง
ส่วนพยานเด็กมี3ปากก็สืบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
นิ้วเมย์ไม่ได้บังนะ
ต่อไปพรุ่งนี้ก็นัดอีก9 โมงเช้าถึง 16:30 น.ก็เป็นการสืบพยานผู้ใหญ่ต่อครับ
นิ้วเมย์อยู่ตรงเนี้ย
ที่เหลือ จนกระทั่งเสร็จ ก็ วันนี้ก็ สืบพยานเรียบร้อยแล้วในส่วนของเด็ก
มันจะเป็นตรงนี้มากกว่า
ส่วนพรุ่งนี้ก็ตามเดิมครับเวลาเช้าก็คือมาสืบพยานผู้ใหญ่ ตามที่นัดไว้เลยนะฮะ ส่วนรายละเอียดเรื่องคดีก็ไม่อาจแถลงได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับ
เป็นก้าวล่วงอำนาจศาลได้
ครับ ครับครับครับก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
ไม่บังนะ
นะประมาณนี้นะ
มีผู้ใดจะถามอะไรไหม
มีอะไรจะถามก็ได้ครับถามได้นะ มีใครจะถามอะไรสงสัยอะไรฮะ
มีไหมครับ ใครที่เตรียมคำถามมาที่จะถาม
ไม่ถามก็ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะ
จาม ก็อย่างนี้นะคือในส่วนของ คดีในศาลนี่ก็ ขอสงวนไว้คือ จะไม่เปิดเผยนะฮะรายละเอียดระหว่างที่นะศาลนั้นเคร่งครัดเลยนะฮะว่าคดีของศาลนี่พยานเบิกความอะไรยังไงอันนี้ก็จะไม่ขอเปิดเผยนะฮะ ให้ท่านพิจารณา ในสำนวนคดีเพราะว่าคดีระหว่างพิจารณาของศาลนะครับ เราก็ทำหน้าที่เต็มที่นะตั้งแต่9 โมงนะ9 นาฬิกาจนถึง 16:30 น.ทุกวันตามที่มีนัดนะฮะจนกว่าจะสืบพยานเสร็จสิ้นครับ ลุงพลมีอะไรขอบคุณ FC หรือว่า
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับให้กำลังใจ เพจป้ามาโดยตลอด ก็ สำหรับ ยูทูปเบอร์นะครับ ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็ พยายามนะครับนำสื่อสารเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่เป็น ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ อย่างการเลื่อนนัดต่างๆ พวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้แน่จริงเราก็ไม่ต้อง ลงโซเชียลนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ทาง FC นะครับที่ติดตามนะครับจะเข้าใจผิดนะครับ ว่ามีการเลื่อนอะไรต่างๆ ก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับ ที่ศาลท่าน นัดสืบพยานแต่ละนัด
ครับ
ตามลำดับนะครับ
ก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับคือว่าการที่เราได้ยินข่าวจาก YouTube บางช่องเสนอมาแล้วก็เอาข่าวไปพูดต่อๆกันไปนะครับ บางครั้งมันไม่อยู่บนข้อเท็จจริงที่เป็นจริงนะอย่างวันนี้นะครับ ก็มีข่าวออกก่อนหน้านี้ว่าวันนี้พยานทุกปากเลื่อนนะวันที่1 2เลื่อนแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็พูดต่อๆกันไปนะ คือตรงนี้มันก็ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าข้อเท็จจริงที่เราไปฟังมาแล้วก็มาลง YouTube ลงต่อๆกันไปเนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ซึ่งศาลท่านก็ ใช้เวลาที่นัดไว้เต็มที่นะฮะโจทก์ก็สืบพยานเต็มที่เห็นไหมวันนี้ทั้งวันเลย นะวันนี้ทั้งวันเลย9 โมงเช้าถึง 16:30 น.พรุ่งนี้ก็จะลักษณะแบบนี้ก็สืบพยานนะ เราเห็นว่าในส่วนทุกฝ่ายนะคือศาลท่านก็ดีท่านอัยการโจทก์ก็ดีฝ่ายทนายจำเลยก็ดี นะท่านก็เอาพยานมาสืบเต็มที่นะครับ การลงข่าวที่ไม่บนที่เราไปทราบข่าวมาแล้วไปลงข้อเท็จจริงที่มันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเนี่ยมันก็เสียหายนะ
ที่ข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลง
ถ้าเปลี่ยนแปลงไปมันก็เสียหายทุกส่วนนะฮะเนี่ยเวลาฟังข้อเท็จจริงหรือลงข่าวอะไรเราต้องระมัดระวังในการข่าวนะครับ ก็ถ้าจะดียังไงก็ให้ฟังทีมทนายที่รับผิดชอบเรื่องคดีโดยตรงจะดีที่สุด นะครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้อ่ะป้าแตนมีอะไรจะขอบคุณ YouTube หรือว่า FC ไหม
ขอบคุณแอดมินก่อนค่ะแอดมินทันตะวันแล้วก็น้องซันนะดอกมีช่อดอกไม้สวยๆทุกครั้งเลยแล้วก็ขอบคุณยูทูปเบ้อนะที่ อยู่กันมาแบบว่าตากแดดตากลมนะตั้งแต่เช้ายันค่ำ4 โมงทุกวันเลยนะก็ทุกครั้งด้วยแหละ ต้องทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะเผื่อเป็นไข้เป็นอะไรก็ ระวังด้วยก็ใส่แมสกันด้วยแล้วกัน
ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใส่แมสนะฮะ พยายามรักษาเพราะว่าเรื่องโควิดเรื่องอะไรก็ยังระบาดอยู่นะครับก็ระมัดระวังตัวเองและก็มาระวังคนอื่นด้วยนะครับก็ save กันทุกคนนะครับก็จากใจลุงพลและทีมงานทนายลุงพลนะเป็นห่วง FC และ YouTube ทุกท่านนะครับ
ขอขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่ทนายค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้หลัง 4 โมงมีใครโชคดีหรือเปล่า
เมื่อกี้มีใครเฮ
เฮ้
อันนี้อยู่หน้า
นี่เด้ นี่เด้นี่เด้
FC
นี่ไง
ลุง
นี่ไง
อันนี้อยู่หน้าศาล
ลุง
อยู่ข้างนอกแล้ว
ลุงเอกสารเอกชน
ไม่ที่อยู่หน้าศาล
ขอบคุณครับลุง
โอเคค่ะทุกคน
ค่ะ
แยกย้ายกันพักผ่อน
เจอกันครับ
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วผมตามหลังไปก็ทนายก็จะไป
ก็
ครับ
อะไร
83ล่าง83